อยากสร้างบ้านใช้อิฐมอญหรืออิฐมวลเบาดี
โอ้ยเขาถามกันไปตั้งนานแล้วเรื่องนี้เพิ่งจะมาถาม
เอาถามอีกไม่ได้ไง
อ่ะเอาอิฐมอญก่อนนะเล่าข้อดีให้ฟังก่อน ข้อดีคือหาซื้อง่ายช่างคุ้นชิน ทนชื้น แข็งแรง หนาแน่นกว่าอิฐมวลเบาเยอะเลยแขวนของหนักๆที่ interior เอามาตกแต่งได้สบายแกร่งสุดๆ
แล้วเขามีข้อเสียไหมอ่ะ
ข้อเสียก็มีแหละชิ้นเล็กก่อช้าใช้เวลานานน้ำหนักเยอะ อุณหภูมิก็เอาจริงก็สูงกว่าอิฐมวลเบาแหละ
แล้วถ้าเราใช้อิฐมวลเบาล่ะ
ถ้าใช้อิฐมวลเบาข้อดีก็คือตามชื่อเลยน้ำหนักเบา ชิ้นใหญ่ก่อเร็วใช้เวลาน้อย กันร้อนได้ดี ข้อเสียก็คือช่างต้องเป๊ะเวอร์นะทำให้ครบกระบวนการ ถ้าทำไม่ครบ process มีปัญหาทีหลังนะจ๊ะ ด้วยความที่มันมีรูพรุนอะกันชื้นได้น้อยกว่าอิฐมอญแต่รู้อะไรไหมมีวิธีทำให้ดีกว่า
ทำยังไงอ่ะ
อิฐมอญก่อสองชั้นเพิ่มความแข็งแรง ลดความร้อน เพราะว่าการก่อสองชั้นที่มีช่องว่างระหว่างผนังจะช่วยลดการถ่ายเทความร้อนได้ดี แล้วก็กันเสียงได้ดีมาก เพราะว่าเขาก่อถึงสองชั้นนั่นแหละ สามารถซ่อนสายไฟแล้วก็ซ่อนท่อได้เนียนมากๆ งานเนียบกริบบอกเลย บ้านเย็นขึ้นกันร้อนลดการใช้พลังงาน แล้วก็เวลาที่เราอยู่ในบ้านอะไม่เห็นเหลี่ยมมุมเสาโผล่ในห้องเลย interior ทำงานง่ายเวอร์ อีกอย่างหนึ่งกรีดเจาะผนังด้านในไม่กระทบผนังด้านนอกนะจ๊ะ เนียบสุดๆ
เลิศเวอร์บอกได้ยังว่าใครทำมาแบบเนี้ย
ACARA ไงทักเขาไปสิ
ว้ายเดี๋ยวไปก่อนนะ
อย่ารอช้าทักไปเลย